ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะครูชำนาญการด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน คุณครูสุดาจันทรักษา ตำแหน่ง ครูคศ1โรงเรียนบ้านคลองเพชรสวาย ตำบลปราสาท อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 เกิดวันที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2532 อายุ 31 ปี 10 เดือน ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 200 หมู่ 14 ตำบลตำแย อำเภอพยุ จังหวัดศรีสะเกษ คุณวุฒิทางการศึกษา พุทธศักราช 2551 สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ พุทธศักราช 2556 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ประวัติรับราชการ บรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2556 ในตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนบ้านคลองเพชรสวาย ตำบลปราสาท อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูอันดับคศ1เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2558 ณ โรงเรียนบ้านคลองเพชรสวาย รวมระยะเวลาการในการดำรงตำแหน่ง 8 ปี 2 เดือน คุณครูสุดาจันทรักษา ปฏิบัติการสอนดังนี้ เป็นครูประจำชั้นประถมวัยปีที่ 2 และ 3 แบบรวมชั้น จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการ โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน TBL Problem Based Learning บูรณาการ 6 กิจกรรมหลัก 4 สาระที่ควรเรียนรู้ สอดแทรกกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย กิจกรรมจิตศึกษา กิจกรรมภาษาอังกฤษผ่านแอปพลิเคชัน กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง และเกมการศึกษา รวมชั่วโมงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้จำนวน 24 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่ได้รับมอบหมายพิเศษมีดังนี้ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานกลุ่มสาระปฐมวัย หัวหน้างาน กลุ่มงานบริหารงบประมาณ หัวหน้างานบริหารงานการเงินและการบัญชี หัวหน้างานจัดทำสัมมโนผู้เรียน หัวหน้างานรับนักเรียน ช่วยเหลืองานวิชาการและปฏิบัติงานตามคำสั่งอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าตระหนักดีถึงการปฏิบัติตนให้เป็นผู้มีวินัยในตนเอง ประพฤติและปฏิบัติตนตามระเบียบวินัยของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งปฏิบัติตนตามระเบียบวินัยของโรงเรียน
ใครที่คอยปั้น
ปฏิบัติงานราชการตรงตามเวลาราชการ
แพรวพราว
ปฏิบัติราชการเต็มเวลาเต็มความสามารถ
ดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของ
1. การมีวินัย
คอยเป็นผู้สร้าง
ด้านการมีวินัย ข้าพเจ้ามีวินัยในตนเอง ปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียมแบบแผนอันดีงามของสังคม ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ตรงต่อเวลา เสียสละ อุทิศเวลาให้กับทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง การแต่งกายเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียนและผู้ปฏิบัติงานร่วมกัน 2. การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และสิ่งแวดล้อม
กราบครูผู้ให้
3. การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าพึงระลึกเสมอว่า การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ส่งผลให้ผู้ที่ได้พบเห็น เกิดความประทับใจและนำไปปฏิบัติ ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไม่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย มีความประหยัด มัธยัสถ์อดออม ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียน 4. ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้าให้ความรักและเมตตาศิษย์ทุกคนอย่างสม่ำเสมอ โดยให้ความเอาใจใส่ช่วยเหลือนักเรียนในด้านต่างๆ เช่น ด้านแนะแนวส่งเสริมให้กำลังใจ ให้คำยกย่องชมเชย เป็นการเสริมแรงให้นักเรียนเกิดความมั่นใจ เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพ และวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนางานในวิชาชีพ รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และการยกย่องเชิดชูเกียรติ เสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน และสังคม 5. ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าในฐานะเป็นครู ตระหนักดีว่า การเป็นครูที่ดีจะต้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่และวิชาชีพ มีการวางแผนและบริหารงานแบบนักเรียนมีส่วนร่วม อุทิศเวลาและเสียสละเพื่องานราชการ โดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย นอกจากพัฒนาการเรียนแล้ว ยังอบรมให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีความเมตตาเสียสละเพื่อส่วนรวม ด้านที่ 2 ความรู้ความสามารถ 1. การเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการทำงาน ทุ่มเทให้กับการจัดการเรียนการสอน จัดทำหลักสูตรเป็นของสถานศึกษา โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตรและพัฒนาหลักสูตรให้เหมาะสมกับบริบทของชุมชนและสังคม จัดทำหลักสูตรที่มุ่งเน้นการพัฒนาทั้ง 4 ด้าน พัฒนาคุณลักษณะสภาพที่พึงประสงค์ตามวัย ซึ่งสมดุลทั้งทางร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา มีความรู้คู่คุณธรรม สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข จัดทำเอกสารประกอบหลักสูตร แผนการจัดประสบการณ์ ศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตร เพื่อนำมาเป็นข้อมูลในการทำหน่วยการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขา หรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรือในงานที่รับผิดชอบ ข้าพเจ้าศึกษาค้นคว้าหาความรู้ ด้วยการเข้าประชุมทางวิชาการ การอบรมสัมมนา ศึกษาเอกสารทางวิชาการ การศึกษาค้นคว้าจากสื่อวิธีการอื่นๆ และการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางวิชาการ ด้วยกระบวนการ PLC ที่ทำให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น มีการให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ โดยการเป็นวิทยากรโรงเรียนเครือข่ายพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา จังหวัดศรีสะเกษ ด้านที่ 3 ผลการปฏิบัติงานสายการสอน ผลการพัฒนาตนเองและมุ่งมั่นในการทำงาน ข้าพเจ้าภาคภูมิใจที่เป็นที่ยอมรับในกลุ่มเพื่อนในที่ทำงาน และเป็นที่ไว้วางใจต่อผู้บริหารจากการทุ่มเทมุ่งมั่น ปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ ส่งผลให้ได้รับรางวัล ดังนี้ ได้รับการคัดเลือกให้เป็นครูดีเด่น เนื่องในวันครู ประจำปี 2561 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 รับรางวัลครูดีในดวงใจระดับปฐมวัย กลุ่มพัฒนาคุณภาพกันทราศรีปราสาท รับรางวัลตาพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ผู้ขอรับการประเมิน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตนและผลการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่นทุ่มเท พัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน ช่วยส่งผลอันดีให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการทุกท่าน และผู้ขอรับการประเมิน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินแนะนำด้วยไมตรี ผู้รับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่นักเรียน ผู้ที่เป็นเยาวชนที่ดีของชาติ สืบต่อไป